สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ครึ่งเดือนหลังกันยายน 2565 นะคะ ลัคนาและราศีเมษเนี่ยใน เดือนกันยายน จะเป็นช่วงเดือนที่คุณได้พบเจอโครงการใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆเยอะนะคะ หรือว่าเรื่องราวแปลกใหม่นะคะ เยอะแยะเลยทั้งเรื่องของการเดินทางไปในที่ใหม่ๆ การเดินทางไปเที่ยวกับบุตรหลานบริวารนะคะ การไปไหนต่อไหนกับ คู่ครองคนรักนะคะ รวมถึงเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางคนอาจจะเริ่มทำกิจการบางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นกิจการใหม่ๆ ตัวของคุณเองนั้นต้องเรียกว่าสดชื่นสดใสนะ ในเดือนกันยายนเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตราธิบดีนะคะ เจ้าชะตาก็จะสนุกสนานร่าเริงนะคะ แล้วก็ลงทุนลงหุ้นอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้ แล้วก็มีความสุข แบบใน สุขในแบบที่มั่นคงในชีวิตอะค่ะนะคะ แม้ว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวสหัชชะหรือว่าการพูดการเจรจาของคุณเนี่ยถอยหลัง มันก็อาจจะมีคำพูดคำจาที่เจ็บเหน็บเก่งของชาวลัคนาราศีเมษออกมา หรือรวมถึง แต่แอดมองว่าต่อให้คุณพูดหรืออะไรยังไงช่วงนี้ดาวอริมันก็ถอยหลังด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะเป็นเกษตราธิบดีบางคนงานยุ่งงานเยอะนะคะ งานมาก แต่ว่างานนั้นให้ผลดี ให้ผลตอบแทนสูง โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมษที่อายุมากแล้วตั้งแต่ 40 เป็นต้นไปเนี่ย แอดมองว่าเรื่องของหน้าที่การงานเริ่มเป็นเกษตร มันมีกิจการมั่นคง ทำกิจการได้ประสบความสำเร็จนะคะ รู้จักวางแผนนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ช่วงระยะเวลานี้นะ ชาวลัคนาราศีเมษ มันมีดาวพระเกตเข้ามากลุ่มลัคนาของคุณในช่วงเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานที่คุณเคยทำอะไรผิดพลาดแล้วมันผ่านไปแล้ว หรือทำอะไรหมกเม็ดไว้ในช่วงระยะเวลานี้ถ้า คุณมีมันก็จะเกิดเรื่องเกิดราวให้มันกลับมาหาคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณทำอะไรต่างๆที่มันค่อนข้างดีอยู่แล้ว ทำตามหน้าที่ทำเต็มที่ช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่า เรื่องของการงานโดดเด่น มีโชคจากการทำงานนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่าพระเกศเนี่ยเป็นทั้งเจ้ากรรมนายเวร เป็นทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ที่ว่าจะเป็นด้านไหนของคุณนะคะ คุณทำอะไรไว้นะคะ รวมถึงจะต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณด้วยว่าพระเกศเนี่ยขัดกันไหมนะคะ แล้วก็ พระเสาร์ของคุณเนี่ยอยู่ในทุสถานภพหรือว่าภพไม่ดีหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ขัดกันนะสังเกตตัวเองได้เลยนะคะหน้าที่การงานในช่วงเนี่ยในช่วงปีเนี้ยนะคะถ้าเกิดพระเสาร์ของคุณไม่เป็นกาลีจรกำลังดีไม่มีอับเฉาแต่ถ้าบอกว่าโหหน้าที่การงานย่ำแย่เลยมีแต่ปัญหามีแต่ความเครียดแต่เพิ่งมาเครียดช่วงเดือน2เดือนนี้แสดงว่าพระเกตไม่ได้ให้ผลดีกับคุณ แต่ถ้าเครียดมาเป็นปีเนี่ยคุณต้องรอให้มันเปลี่ยนผ่านวันเกิดของคุณไปก่อนนะคะเปลี่ยนทักษะไปก่อนทุกอย่างก็จะค่อนข้างดีขึ้นนะคะ เมษเป็นอีกลัคนาราศีหนึ่งที่พฤหัสอยู่ในเรือนวินาศเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่คุณคาดไม่ถึงที่คุณคิดว่าดีคนที่คุณคิดว่าดีคนที่เข้ามาหาคุณในลักษณะที่เป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะโผล่หางออกมาว่าจริงๆแล้วต้องมาเกาะคุณกินหรือว่ามาหลอกลวงหรือว่ามาทำให้คุณเสียหายนะคะไอ้เหมือนกรณีที่ว่า มันโป๊ะแตกเรื่องแชร์เรื่องอะไรแบบเนี้ยนะคะเจ้าชะตาเนี่ย ก็จะได้เรียนรู้ว่าคนพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ของจริงวินาศเป็นเกษตราธิบดีนะคะพฤหัสจัดให้กวาดในเรื่องที่มันไม่ดีออกไปจากตัวของเจ้าชะตานะคะเรื่องที่แย่เรื่องที่ทำให้คุณเสียเปรียบพ่ายแพ้นะคะมันจะบังเกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาเลยแหละพฤหัสบดีนี้ไว้ใจได้เวลาที่เข้าสู่ภพเรือนวินาศและเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยอะไรที่ไม่ดีหลุดออกไปจากคุณทั้งหมดถามว่ามันมีเรื่องของการเสียอกเสียใจไหมแอดว่ามันมีบางคนมันจะเป็นเรื่องของคนที่คุณรักมากแต่ปรากฏว่าเขาทำร้ายคุณลับหลังอะไรแบบนี้คุณก็ต้องเสียอกเสียใจมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่เชื่อแอดมินเถอะว่าให้เขาออกไปหรือให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันออกไปจากชีวิตคุณแม่จะเบาสบายตัวและคุณก็จะไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรมากนะเหตุเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณเป็นเกษตราธิบดีในช่วงครึ่งเดือนแรกทีนี้ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ17กันยายนเนี่ย ดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณขยับย้ายและเข้าไปอยู่ในภพเรือนอริแต่ถามว่า แบบแย่ไหมอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเรื่องของบุตรหลานบริวารทำให้เสียเงินเสียทองระวังบุตรหลานบริวารเอาการเจ็บไข้ได้ป่วยมาติดนะคะหรือว่าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยคุณจะต้องไปรักษาไปดูแล ระวังเขาทำชื่อเสียงเสียหายแล้วก็มันมีผลมาถึงคุณก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะแล้วทีนี้นะคะในส่วนดีก็มีด้วยนะคะดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนอรินะสิ่งที่เจ้าชะตาจะ มีเรื่องดีๆก็คือตัวของคุณเองเนี่ย ได้ เหมือนกับ ได้มีสัตว์เลี้ยงอะนะคะ <laughs> ทำไมมันทายไปอย่างนั้นก็คือตำราเนี่ยก็จะบอกมาว่าเจ้าชะตาอาจจะไปอุปการะคนอุปการะบุตรนะคะ รักเด็กรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวของคุณเองอาจจะมี บุตรหลานบริวารอยู่ไกล บุตรหลานบริวารเดินทางไกลไปเรียนในต่างถิ่นต่างแดนเสียค่าทงเสียค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้นะคะ รวมถึงเจ้าชะตานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้อง ดูแลสุขภาพเขาให้ดี เหมือนที่แอดมินบอกระวังเขาจะเอาโรคภัยไข้เจ็บมาติดนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องที่ว่าดาว พระอาทิตย์นะคะแลกเรือนกับดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย แอดมองว่าสมมุติว่าบุตรหลานบริวารในช่วงระยะเวลานี้ในทางตำราโหราศาสตร์เนี่ยปุตตะเข้าอริเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะสอนยากสอนเย็น เขาเครียดนะคะเขาเป็นนักเลงเขาทำให้คุณเครียดเขาทำให้คุณปวดหัวแต่พอบังเอิญว่ามันสลับเรือนกันนะคะเป็นการสลับเรือนที่ดาวพระพุธหรือว่าดาวเจ้าเรือนสหัชชะหรือว่าดาวเจ้าเรือนอริดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็บุตรหลานบริวารเพื่อนฝูงคนอายุน้อยกว่าเนี่ยเหมือนกันค่ะ เขาอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นแอดมองว่าพูดคุยได้สำหรับคนที่บุตรหลานเกเรนะคะพูดคุยได้ดูแลได้เพียงแต่ว่าต้องพูดกับเขาเหมือนกับแบบว่า นิ่มๆเพราะว่าเขาเป็นพระอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะของคุณเป็นพระอาทิตย์แสดงว่าเขามีความแน่วแน่หรือมีความดื้อหรือมีความ เชื่อมั่นในตัวเองแบบมากๆ ทีนี้นะคะเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะคะเดี๋ยวพอวันที่27เนี่ยพระศุกร์จะขยับย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนอริด้วยลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีอารมณ์หรือบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปอาจจะเบื่อหน่ายเรื่องของการแต่งตัวอาจจะรำคาญ เรื่องของความมีระเบียบ ลุงลังในช่วงระยะเวลานี้เหตุเพราะว่าพระศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนอริเป็นนิดด้วยนะคะไม่ชอบการแต่งตัวไม่ชอบการคบหาสมาคม หรือว่า ในช่วงระยะเวลานี้มันมีค่าใช้จ่ายมากแล้วคุณเครียดนะคะกระดุมพระเข้าสู่ภพเรือนอะไรก็เป็นไปได้ว่ามันจะมีเรื่องที่แอดบอกนั่นแหละว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่า เจ้าชะตา อาจจะ เป็นคนที่ปล่อยเงินกู้นะคะเป็นนายทุนอย่างเงี้ยนะคะ รับรองเลยว่าเวลาที่ดาวเดินอย่างเงี้ยนะคะเจ้าชะตาจะได้ดอกเบี้ยมากจะทวงเงินได้นะคะอาจจะได้เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่แบบประมาณว่ามีดอกเบี้ยเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้หรือปล่อยเงินกู้มากอันนี้เป็นไปได้นะสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังการเก็บเงินไม่อยู่นั่นแหละ เข้ามากใช้มากดาวพระอาทิตย์นะคะเล็งกับดาวพฤหัสบดีก็โชคดีว่า วินาศตัดอริอริตัดวินาศนะคะพระศุกร์เล็งกับพฤหัสบดีอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่เจ้าชะตานะคะจะต้องเหมือนกับ ยังไงดีพระศุกร์จะเป็นเรื่องของความสวยความงามนะคะแล้ว พระ พฤหัสบดีจะเป็นเรื่องของความรู้แต่อยู่ในภพเรือนอริอยู่ในภพเรือนวินาศเขาเรียกว่าเอาตัวรอดในเรื่องของการเงินไปได้ตัวของคุณเองในช่วงวันที่27กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะคล่องแคล่วว่องไวในเรื่องของการบริหารการเงินนะคะสำหรับคนที่ทำงานเป็นนักการเงินเป็นนักการธนาคารนักบัญชีอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเงินหรือเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อบอกเลยว่าเจ้านายรักเจ้านายชื่นชอบเจ้านายจะทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะคะชาวลัคนาราศีเมษที่เกี่ยวกับแบบนี้เนี่ยจะบรรลุผลตามเป้าหมายมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับชาวลัคนาราศี เมษที่มีพระราหูหรือเจ้าเรือนลาภะเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนตนุลักษ์แล้วถามแอดมินว่า พระราหูที่เป็นเทวีโชคเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนตนุลักษ์แล้วเข้านานนะคะเพราะว่าเข้าเป็นปีอ่ะชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับอะไรจากดาวราหูบ้างแอดพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแบบชัดๆนะคะว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนมีเสน่ห์ในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่ามันจะมีคนมามัวเมาลุ่มหลงคุณนะคะมันจะมีคนมาสนใจเจ้าชะตาในช่วงนี้ตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะไปเปเงินเปทองให้คนอื่นนะคะระมัดระวังการเสียเงินเสียทองกับคนที่คุณไปชอบอ่ะ ยิ่งเป็นบุคคลที่แบบลึกลับลึกลับเพราะเหตุเพราะว่ามฤตยูมันอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะเขาไม่ค่อยบอกเรื่องจริงกับคุณเขาไม่ได้บอกเรื่องฐานะทางบ้านกับคุณไม่ได้บอกสถานะ status ของเขาก็ระวังว่าเขาจะซุกใครไว้เสียเงินเสียทองชอบเปย์ในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้คือมันมีทั้งคนมาหลงคุณมีทั้งคนที่คุณไปหลงแต่การที่มีพระราหูเป็นเทวีโชคดีไปอย่างนึงนะคะเขาเป็นคู่หูคู่หากับดาววาสนาคุณเพราะฉะนั้น คุณจะเปย์ไม่เยอะหรอกเปย์ไปสักพักหนึ่งนึกออกแล้วว่าเฮ้ยอย่างนี้หลอกกินฟรีนี่หว่าคุณไม่ยอมแล้วนะคะพระราหูทำให้คุณรู้ทันเพศตรงข้ามนะคะเป็นคนทันคนแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเจ้าเล่ห์เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีคนมาชอบเพราะว่ามันดูเฉียวมันดูเท่มันดูมีเสน่ห์อย่างประหลาดในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นความรักของคนโสดต้องเรียกว่าเป็นช่วงน่าจะขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องปฏิภาณไหวพริบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ดีในช่วงระยะเวลานี้เหตุเพราะพระราหูเนี่ยแหละค่ะไม่ได้เป็นเรื่องอื่นเลยพระราหูก็จะให้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องเทาๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ ในเรื่องความรักเมื่อกี้นี่แอดบอกไปแล้วใช่ไหมจะมีคนมาชอบมากมายอ่ะในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนมาติดใจมาติดเสน่ห์ทีนี้บางทีมันอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะเข้ามาชอบเข้ามาผูกพันหรือเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเรือพ่วงติดมาด้วยคือครบเครื่องเลยนะคะในช่วงต้นเดือนอาจจะดีแต่ช่วงปลายเดือนถ้าเข้ามาประมาณวันที่27เงี้ยก็ต้องระมัดระวังว่ามันจะกลายเป็นแบบว่าเข้ามาหวังแต่เงินอย่างเดียวนะคะ พอเรื่องความรักแล้วก็ต้องไปที่เรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ครึ่งเดือนหลังเป็นครึ่งเดือนที่ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะมีดาวหลายดวงอยู่ในทั้งอริ มรณะ วินาศด้วยนะคะหลายเรื่องเลยนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตานะคะอย่างดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็ระวังความปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายพระศุกร์ก็จะเป็นเรื่องของ ช่องท้องลำไส้มดลูกรังไข่นะคะผู้ชายก็จะเป็นเกี่ยวกับต่อมลูกหมากอัณฑะอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องระวังให้ดีนะคะส่วนพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนวินาศเนี่ยบางคนอาจจะช่วงระยะเวลานี้อาจจะน้ำหนักขึ้นโรคเบาหวานโรคกระเพาะอาหารเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเพราะว่าพฤหัสบดีมันเป็นเรื่องของการขยายนะคะความดีก็จะแผ่ไพศาลแต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องระวังความดันนะระวังความอ้วนระวังโรคเบาหวานอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวัง ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นการเดินทางของดาวครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีเมษนะคะเงินทองดีแต่ระวังรั่วไหลนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ